อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง อแมนด้า ชาแนล นะครับ มามาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
นี่ค่ะบรรยากาศน้ำท่วมนะคะ ที่บ้านยางบ่อพิรมท่วมหมดแล้วค่ะ อยู่ที่สะพาน สะพานแรกของบ้านยางบ่อพิรมนะคะ น้ำท่วมขึ้นมากเลยค่ะ วันนี้ ท่วมเข้าหมดเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูข้าวของเรานะคะ น้ำท่วมหมดเลยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเขาหรอกค่ะ ปีนี้ นี่ค่ะบรรยากาศ ท่วมหมดแล้วค่ะ ท่วมหมดเลยค่ะบรรยากาศในวันนี้ น้ำไหลแรงด้วยค่ะ น้ำมันไหลหมุน นาข้าวก็ไม่มีค่ะป่ายูคาท่วมหมดเลย วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ดูน้ำน้ำน้ำมันหมุนนะคะพี่ ท่านผู้ชม ดูน้ำมันหมุนแรงมากเลยค่ะ น้ำมันมาแรง น่ากลัวมาก บรรยากาศค่ำๆค่ะ น้ำท่วม น้ำมันวนค่ะดูค่ะท่านผู้ชม น้ำท่วมหมดเลยค่ะ ปีนี้ไม่มีข้าวเกี่ยวเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็น้ำท่วมมาถึงนี่แล้วนะคะ นี่ปากทางแล้ว วันนี้น้ำท่วมมากเลย
คอยพลังยังมันให้คอยไปเลย <laughs> กูนี่ก็ไปก็
พื้นที่น้ำท่วมค่ะ
กูนี่ก็น้องเศร้าเราก็เมาเอง
ท่วมนา มาดูนานะคะ ท่วมหมดเลย
ต่อไป
นี่ค่ะบรรยากาศน้ำท่วมค่ะ อยู่ที่วังแม่น้ำทะลุ <laughs> วังทะลุจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
วังทะลุ วังไม่ได้
แม่น้ำวังทะลุค่ะ
อันนี้ทำรังมันแตกก็
ต่อย
มันไม่มี
เออทำนี้
มันไม่อยู่
บรรยากาศ อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ สองพันปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ โอ้ยท่วมถึงนี่แล้วค่ะ น้ำท่วม นี่ค่ะ บรรยากาศน้ำท่วมค่ะ ท่วมถึงนี่แล้วค่ะ
น้ำท่วมแรงมาก
วันนั้นอัปเดตสถานการณ์ไม่ท่วมขนาดนี้เลยค่ะ วันนี้ท่วมหนักมากค่ะ
หนักสุดเลยค่ะ
แม่น้ำทะลุ แม่น้ำชีเนาะ
น้ำที่
เออเขาเรียกแม่น้ำชีค่ะเนี่ยค่ะ
เราน้ำ นั่นสิแล้วก็
อ๋อ ดูค่ะ บรรยากาศ ท่วมหมดแล้ว ข้าวปีนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ ภัยน้ำท่วม
ทำพอเอ็มเจค่ะ ลงมากันไป
ข้าวท่วมหมดเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอ จบ เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตสถานการณ์ใหม่ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องพลอยอแมนด้าด้วยนะคะ
ไหน